รหัส 721 ทองทะเลสาบราศีตก ลูกสาวคนเล็ก แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับปากลิ้น ชอบเรื่องลึกลับ ไม่บอกความลับกับใครกับคนในครอบครัว ก็ต้องปกปิด 2ราศีตก แม่เฒ่า เกี่ยวกับกระเพาะอาหารและม้าม มนุษยสัมพันธ์ดีอบอ้อมอารี รักครอบครัว ก็ไปกันได้ดีเลยกับคนในตระกูล ไปไหนไปโตยไปด้วยกัน เอออหอหมก รับได้ทุกเรื่อง แต่สังคมภายนอกกลับไม่ได้ 1ธาตุน้ำเป็นราศีออก ผู้คนก็จะเอาแต่ธุรกิจอะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมด ไม่มีฟรี ของฟรีไม่มีดี ตัวเองก็สับสน สับสนกับผู้คน อยู่ในตระกูลก็สบายสบาย แต่มันไม่ได้อะไรไง หญิงเล็กกับแม่เฒ่า เพศเดียวกัน มันต้องไปยุ่งกับคนนอก มันถึงจะมีอะไรเกิดขึ้นมา ก็ต้องยอมก็ทุกอย่างอ่ะ เขาจะเอาอะไรก็ต้องให้เขา ทำให้เขา เก็บความลับของตระกูลไว้ ของตัวเองไว้ คนนอกก็จะเอาแต่ธุรกิจ ก็ต้องยอม ถ้ายังไม่อยากยอมก็ต้องแก้ ด้วยสีแดง จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน สูดลมหายใจลึกๆ ท้องป่อง นับ 1 2 3 4 5 แล้วก็เป่าออกทางปากให้ท้องแฟบ เลือดลมก็จะได้เดิน ไอ้โรคที่เป็นก็ปากลิ้น กระเพาะอาหารและม้าม แล้วก็หูอื้อ ไตไม่ดี กินนู่นไอ้นี่ก็ป่วย เข้าห้องน้ำบ่อย ฉี่ลำบาก ก็สูดลมหายใจนั่งสมาธิ ก็จะได้พลัง ได้ธาตุไฟมาช่วย ทำให้มีชื่อเสียง ไม่สูญเปล่า เพราะว่าหนึ่งนั้นเป็นเพศชาย ถ้าเราไม่เอาคนนอก เราก็ไม่ดังไม่เด่น เราต้องเอาคนนอก แล้วก็สูดลมหายใจ เปิดไฟสว่างสว่าง อย่านอนในที่มืด ต้องตามไฟ ตื่นมาต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน กินของสีแดงๆ แล้วก็หาเงิน ไม้สีเขียว ไม่มีเงินไม่มีทอง พี่น้องไม่มี ช่วยเขาให้ตายก็ไม่ได้เงินอีกอะช่วยฟรีๆไปอีก อยากได้เงินจากเขาก็ต้องปลูกดอกไม้ สีแดงกับสีขาวเนี่ยเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ใบสีเขียวในห้องนอน ลืมตาตื่นมาต้องเห็น แล้วก็ให้มันรู้ว่าขาวแดงแพงไม่ต่อ ไม่ใช่ขาวแดงนี่ข้ามเข้าข้ามออก ต้องมีสีเขียว เขียวแดงแพงไม่ต่อ เอาสีเขียวมาช่วย สีแดง มีสองสีเนี่ย รวยกับรวย สีเขียวแปลว่าเงินทอง ไม่ใช่สีดำนะ อาจารย์ฟังหลายคนบอกน้ำคือเงินทองไม่ใช่ น้ำคือธุรกิจ เงินทองต้องสีเขียว ต้องออกดอกออกผล ต้องสูงกว่าคนอื่น ต้องรวยกว่าคนอื่น ต้องแผ่กิ่งก้านออกไป มีสาขาหลายสาขา ถึงจะเรียกว่าคนรวย กระถางที่สองก็ต้องไว้ที่โต๊ะอาหาร ไม่ก็โต๊ะทำงาน ต้องเป็นไม้เป็นไม้ฟอกอากาศ ถ้าต้นใหญ่ก็ต้องไปวางไว้ตรงมุม ต้นเล็กๆก็วางบนโต๊ะได้ อย่าให้เกะกะ เหลืองเมื่อไหร่ เหี่ยวเมื่อไหร่ เน่าเมื่อไหร่ก็เอาออกไปเปลี่ยนใหม่ เอาต้นใหม่เข้ามา ไม่งั้นเงินก็เน่าหมดแหละ กระถางสุดท้ายก็เอาไว้ตรงทางก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ประตูห้องข้างประตูรั้ว แล้วก็พูดหยุดพูดกับต้นไม้หน่อย ดูแล ให้น้ำให้ปุ๋ย วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนะ ออกไปแล้วก็กลับมาก็มาบอกกับต้นไม้ว่า เออ วันนี้ดีดี พรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้อีกนะ ถ้าลืมก็เอาไปบอกตอนกลางคืนได้นะคะ เราคุยกับต้นไม้ ต้นไม้ก็จะเป็นแรงจูงใจให้เราหาเงินได้ บ้านไหนไม่มีต้นไม้ บ้านนั้นก็ไม่มีเงินค่ะ หลายบ้านเทปูนหมดเลย ไม่มีหญ้าสักต้นหนึ่ง ก็ไม่มีเงินด้วย อย่าแปลกใจทำไมบ้านคุณไม่มีเงิน เพราะไม่มีดิน บ้านนี่ต้องมีครบนะต้องมีดิน มีต้นไม้ มีน้ำ มีไฟ เห็นไหมต้องมี แล้วก็ต้องมีโลหะ ต้องมีทอง เนี่ยห้าธาตุเนี่ย ถ้าบ้านใครไม่มีก็ต้องเอากระถาง สี่เหลี่ยมจัตุรัสใส่ดินมาตั้งไว้ ไม่มีดินไม่ได้ แต่ในดวงนี้มีดิน ที่ขาดคือต้นไม้ ต้นไม้มาปลูก ต้นไม้ไม่ต้องมีดินก็ได้ แต่ต้นไม้ต้องมีน้ำเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ ไฟแสงสว่างเนี่ย ไม่ใช่ติดที่รั้ว ต้องติดที่ตัวบ้านค่ะ แล้วในห้องที่คุณนอนน่ะ ต้องมีแสงไฟลอดเข้ามา อย่าเปิดไฟเพดานนอน เพราะคุณจะเป็นมะเร็งนะคะ ร่างกายไม่ได้พักผ่อน บางคนเอาต้นไม้ เอาไฟไปพันต้นไม้ก็วิบก็วับ ต้นไม้ไม่ช้าก็ตาย มันไม่ได้หลับได้นอน ไฟเปิดทั้งคืน ไม่รู้จะแก้ไงถามมานะคะ อาจารย์จะบอกให้ค่ะ